อัม Channel นะครับวันนี้
อาร์ม Channel
พบกับซีบีสุรินทร์รอรุ่งนะครับวันนี้เอกนะ
ซีบิน เอกนะเอกนะคืออะไรวะ
เราไม่รู้ดิ
เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องไอ้สเต็ปเครื่องคันนี้ว่าเขาทำอะไรมาบ้าง เรามาดูทรงคันนี้ว่าเขาโหลดหน้าเท่าไหร่อะ <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนกันครับวันนี้
อัม Channel นะครับวันนี้
อาร์ม Channel
พบกับซีบีสุรินทร์รอรุ่งนะครับวันนี้ผลจากอย่างนี้ก็ต้องมวยนะครับ
ซีบิน ไอ้รถคนไหนคนฮีคนหน่อย
เบาะนะครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดหอมดูกลิ่นได้ครับกลิ่นยังอยู่เหมือนเดิมครับ
หมอบอก
รับทองมันที่กับเอกนะ
เอกนะเอกนะคืออะไรวะ
เราไม่รู้ดิ
A few moments later.
XR สมาร์ทโฟน
กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันเลยครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TAMAX MZING วันนี้เห็นหลายคนบอกว่า อยากให้รีวิวรถ pcx ให้ดูหน่อยไม่ใช่รถผมคันนี้นะไม่ใช่คันนี้ จะเป็นคันนู้นคันไปเป็นไงเราเยี่ยโคตรหล่อ บอกให้ทรงอย่างเตี้ย คันนี้บอกเลยว่าสุดจริง
ไม่สุดกับน้ำใบ
ก่อนที่จะรับคลิปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมาชมกันว่านี่เป็นเจ้าของรถชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
ชื่อโด่งครับ
ชื่ออะไรนะ
โด่ง
ชื่อโด่ง รถคันนี้เป็นรถปีไหน
ปี19
ปี19สีขาวขาวแดงเดี๋ยวมาดูว่าอะไรคันนี้มีอะไรบ้างมาดูชุดบน นี่
ชุดบนก็ไม่มีอะไรก้านเบรก
การเบรก
ลาซาด้า
Lazada ในราคา
180 บาท
180 บาทสีแดงนะสวยปรับได้ไหมเนี่ย
ปรับได้
ความห่างใช่ไหม
ใช่
อ๋อใกล้แล้วทำไมมันดีๆขึ้นอย่างนี้วะเนี่ย
ไก่พัง ล้มมันล้ม
<laughs> ล้มเหรอ โอ้ล้ม
ถ้าไม่ล้มก็ไม่ได้เปลี่ยนน่าจะใส่ก้านเดิมอยู่
แล้วก็มีเป็นแฮนด์เนาะ
แฮนด์มงกุฎ
แฮนด์มงกุฎเป็น
ทรงต่ำ
ทรงต่ำสีอะไรวะเนี่ย
เขาเรียกว่าสีอะไร
สีน้ำตาลเหรอ
สีน้ำตาลหรอก
น้ำตาลแล้วก็มีนี่ที่จับโทรศัพท์เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
เอาไว้ถ่ายหน้าไมค์
ถ่ายหน้าไมค์นะรถมันแรงรถมันแรงอย่างนี้นะ
แล้วก็ไว้แขวนขิงพวกนี้
เอาไปแข่งขิง
แขวนขิง
<laughs>
วาซาน
แล้วก็มีอะไรอีกจุกปลายแฮนด์
จุกไฟแฮน จุกไฟแฮน
เท่าไหร่
สีทอง250 บาท
250 บาทนี่นะ
อันนี้มันใส่ไม่ได้นะก็ต้องไปกลึงออกอีก
ข้างในใช่ไหมบัวข้างในเหรอ
ใช่เพราะว่ามงกุฎรูมันเล็ก
มงกุฎดุมเล็กกว่า เป็นเหมือนกันแหละคันนู้นก็เป็นเหมือนกันต้องกลึงออกให้มันเล็กกว่า แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยไอ้ใช้พริกอะไรวะเนี่ย
อันนี้ไฟเฉยๆธรรมดาทั่วไป
เนี่ย สองฝั่งไง
จับ
เนี่ยแล้วก็มีชุดหน้า
ชุดหน้าก็จะเป็นชิวใส450 บาท
เป็นคิวใสนะครับแล้วก็450 บาท
ขาวดัก
นี่แล้วก็มีเป็นสติ๊กเกอร์ ถ่ายอีกแล้ว สติ๊กเกอร์
วัยรุ่นขนขิง
แล้วก็มีอะไรอีกไงนี่ ไฟหน้า
ไฟหน้าจะเป็น โคมไฟทำสี
โคมไฟทำสีหมดไปเท่าไหร่เนี่ย
สีกระป๋อง150 บาทสีกระป๋อง
มันเป็นสีอะไรอ่ะตัวนี้
มันเป็นสีน้ำเงินแต่เปิดออกมาเป็นสีม่วง
อ้าวใช่ มันคล้ายๆม่วงๆไง
ไฟล่อแมงดา
<laughs> ไฟหลอนแมงดานั่นแหละแล้วก็มีเฮ้ยทำไมบางโคมันดูเล็กๆใช่ไหม
บางคนโซนิก
บางคนโซนิกโหอย่างหล่อเลยเนี่ยแปลงเยอะไหมเนี่ย
แปลงไม่เยอะ มันรูมันต้องตรงอยู่นะ
ดู
ตรงแท็บโชค PCX แต่ว่าต้องเจาะเพิ่มอีกรูหนึ่ง
จอเพิ่มจอยืดขึ้นไปข้างบน
ใช่ต้องยึดขึ้นไปกันกระแทก
เรามาดูส่วนเป็นส่วนล้อ ตอนนี้
ล้อก็จะเป็น Excel
ล้อ Excel
1.2
1.2 ยาง
ยัง
ดูโล
ดูโรเหรอที่บอกดูโร
ใช่ ดูโล
ขนาดยาง
45/90
นี่ครับ 45/90 นะเป็นล้อ 1.2 ซื้อมาในราคา
คู่หนึ่งมันตกที่ 2,200
2,200 ราคาก็เอาเรื่องก็ใช้งานเป็นไงบ้างทีนี้
ก็ โอเคแข็งกว่า ล้อทั่วไปครับ
แข็งกว่าเราทั่วไปแล้วงานมันดูงานมันสวยนะเห็นไหม คือมันแววอ่ะใช่ไหมเขาเรียกว่าแววป่ะวะ
เงาตาแตก
เงาตาแตกแล้วก็มีเป็น จานเนาะจานไม่ดูจาน
จาน
ผมไป
เจาะแบริ่งทั่วไปตลาดก็มีแถว มีขายทั่วไป
จานเจาะ มีขายทั่วไป
แต่ตัวนี้จะเป็นแบบบาง
แบบบางหน่อยอ๋อราคา
กว่าจาน ราคา270 บาท
270 บาทก็ โอเคนะใช้งานอยู่ คือเบรกเหมือนเดิมเลย
ปกติทุกอย่าง
ปกติทุกอย่างแล้วก็มีอะไรวะเนี่ย
มีน็อต
มีน็อต
อันนี้จะเป็นน็อตกึ่งมือเอ้ย
เลด
น็อตเลด ตัวละ25 บาท
25 บาทถูกนะเนี่ยน็อตเลดแล้วก็มีเป็นบูทนะ บูทแกนล้อ
บูทนคม
บูทนคมสองฝั่งนะดูฝั่งนี้เลย
อันนี้บูทนคมอันนี้ได้ประมูล
ประมูล
ใช่ราคาปกติ
คู่หนึ่ง
มันอยู่ที่500
500โอ้ก็
แต่ประมูลน่าได้อยู่ 250 บาท
แพงครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ นี่เจ้าของรถ ก็ไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไรหรอกนะครับ <laughs> แล้วมาดูฝั่งนี้ นี่มีเบาะ อันนี้เป็นเบาะเขาเรียกว่าเบาะทรงอะไรเบาะตัวนี้
ทรงกลาง
เบาะทรงกลาง ข้างหลังมันดูต่ำๆแลดูต่ำๆนะปาดออกปาดดูงานตรงนี้
อันนี้ปาดออก ก็ปาด
เห็นไหม
ออกแล้วก็จะใส่เป็นมิเนียม
แผ่นมิเนียม
ใส่มิเนียมข้างหลัง
ดูเลยปาด
ปกติมันจะ ใหญ่อย่างเงี้ยมันจะแข็ง
มันจะใหญ่เป็นนูนลงไป
ใช่ปาดออกแล้วก็ใส่มีเนียม
เป็นเบาะแท้นะเป็นเบาะแท้
เบาะแท้
ในราคา
โครงแท้ 1,500
ประมาณ 1,500 นะเป็นโครงแท้เอาไปทำสั่งทำ ง่ายๆมีใต้เบาะมีอะไรไหมเนี่ย
ใต้เบาะไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ขิงเต็มเบาะเลย
แล้วก็มีเอาท่อดีกว่าเอาท่อเลยดีกว่า ท่อตัวนี้
ท่อ ช่างพัน
ช่างพัน
พระราม2 คอแซด
พระราม 2คอแซด สเต็ป
สเต็ปตอนนั้นไปซื้อมา ข้างโอเพ่น5 ถึง 59
open เดิมถ้า open ถึง 59เป็นผาอะไรตัวนี้
ใช่ พากึ่งหมกกึ่งเปิด
กึ่งหมกกึ่งเปิดนะครับออกไปแป๊บหน่อยไหมเนี่ย
ก็
นี่มีจุดเด่นด้วย
อะไรวะ เฮ้ยนี่มันของแท้แน่นอนโอ้โห เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เห็นไหม
ฮะ เขาเรียกว่าอะไรวะ
กันคอบุบ
กันคอบก
คั นคอบุก
เห็นไหม
โอ้โหอย่างเฟี้ยวอ่ะ
สองชั้นสองชั้น
อันนี้ตัวนี้ทำมาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เป็น
กัน
ให้พี่ทำให้พี่เป็นช่างอยู่เซ็นทรัล
งานฟรีงานฟรี
งานฟรี
เอาง่ายคือถ้าใครรถเตี้ยใช่ไหม
ใช่สองน่าต้องทำไว้อะ
ถ้าใครรถเตี้ยต้องทำแบบนี้ไว้ดีกว่าปลอดภัย เราไม่ต้องเสียคอท่อเลย เพราะว่ามันก็โดนแค่ตรงเนี้ยมีอะไรอีกไหมเนี่ยเอาล้อหลังดีกว่าไหม
โอ้
เอ้ย ก่อนที่ไปล้อหลังมาดูโช้คก่อนนี่โช้คตัวนี้
โช้คชัยโย
ชโย
สูง265
สูง265 มิล
ราคา 1,750 บาท
1,750 บาทเป็นโช้คแท้นะ
โช้คแท้
ใช้งานเป็นไงบ้างตัวนี้
ก็แรกๆก็แข็งหลังๆมาก็เริ่มเข้าตัวก็นิ่มอยู่นะ
เริ่มพอตัวโอเคนั่งสองแนวคิวๆเลย
คิว
แล้วก็มีเป็นล้อหลังนะ
ล้อหลังเป็นคอมดาว
ล้อหลังคอมดาว
ล้อหน้า Excel
หนึ่ง
<laughs> ล้อหน้า Excel
ล้อหลังเป็น 1.4
หลัง 1.4 หน้า
หน้า 1.2
1.2 เป็นซี่
ซี่เป็นซี่ชุบโครเมียมแท้
ลวด ชุบโครเมียมแท้เป็นซี่เบิกสูตรเลยเนาะใช่ไหม
ใช่หมุดโต
หมุดโตนะครับเป็นซี่หมุดซี่ชุบหมุดโตอย่างนี้เป็นแล้วใส่เป็นดุมอะไรตอนนี้
ดุมคลิกแท้
หน้าหลัง ดุมคลิกเบิก
เบิก
เนาะ
1,400
1,400อันนี้คือได้พร้อมลูกปืนเลยใช่ไหม 1,400
ได้แต่ดุม
น่าจะดุมอย่างเดียว
ใช่
อ๋อแล้วก็มีเป็นอะไรอีกเนี่ย
นี่
งูเหลือมงูเหลือม
หม้อน้ำ
งูเหลือม
งูเหลือมข้างใน <laughs> แมงมองแทบไม่เห็นเลยไปเป็นคอกองเลดเนาะ
ข้าวกองเลดไซส์ใหญ่
เดี๋ยวเครื่องสเต็ปเครื่องเดี๋ยวเราจะเอาไว้ที่หลังเลยเราจะมา พูดคุยถึงสภาพภายนอกก่อน
มีหม้อ
แล้วมีเป็นหม้อน้ำ
น้ำบางมด
บางมด B อะไรวะ
BRD
BRD บางมดในราคา
ราคา2,000 2,700จำไม่ผิด
2,700
ช่างจัดให้เลย
ก็ถือว่าราคาก็พอได้นะแต่ว่ามันถ้าพูดถึงเรื่องใช้งานมันก็โอเคกว่านะ
โอเคกับของเดิมเยอะมัน
ใช่
ระบายความร้อนอะเรื่องระบายความร้อน
คือเรื่อง
พีเซ็ก
น้ำดันนี่หายห่วงเลยไม่มีแน่นอน แล้วก็มีเป็นฝั่งนี้เป็นอะไรวะมือลิงไหมมือลิงตัวนี้
มือลิง มือลิงมือลิงตามหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปเลย
น้ำทั่วไปในราคา
ใช่แต่เป็นของตรงรุ่นนะ
แต่ต้องใส่ตรงรุ่นใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่ใช่ตรงรุ่นมันไม่มีสปริงเกาะตรงนี้
มีสปริงก่อนตรงนี้ ก็ประมาณนี้
อันนี้อยู่ที่ราคา 200 บาท
200 บาท โอเค
ก็แถมน็อตมาด้วย
แถมน็อตมาด้วยเป็นน็อตไทเทแล้วก็มีเป็นตัวนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับตัวนี้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกว่าอะไรวะ
ไอ ฟองอากาศเนี่ย
พวกน้ำมันเผื่ออะไรพวกน้ำมันออกมาอะไรประมาณนี้
ใช่ อันนี้เป็นของแต่งอันละ150 บาท
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นคนใช้นะนานๆจะเห็นทีตัวนี้หรือมีคันเดียวไม่รู้เนี่ย
ใช่ มีมันก็มีแต่ว่าหาซื้อยากหน่อยก็จะมีอยู่ที่ซื้อที่ลังรามอ่ะ
มี ราคาประมาณเท่าไหร่ตัวนี้
อันละ150
อันละใช่ไหมไม่
ชิ้นหนึ่งอ่ะ
อ๋อชิ้นหนึ่งโอ้เอาเรื่องอยู่นะ
150ใช่
น่าจะเป็นปีเนียมมั้ง ถ้าดูไม่ผิดเนี่ย
ก็จะ
เป็นปีเนียม
มีเนียม
ส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นไล่เป็นน็อตเนาะ
น็อต
น็อตคม
นะผม
น็อตคมนะน็อตเลสใช่ไหมอ๋อนี่
งานเฟือง แต่ยังเก็บไม่หมด
ยังเก็บไม่หมดก็ยังมียังเดิมอยู่ก็ไม่เป็นไรอะ
ใช่
เราเน้นหลักๆก่อนนี่เน้นหลักๆก่อน แล้วก็มีเป็นขาตั้ง
ขาตั้ง
ตัวนี้
ตลาดอันนี้ขาตั้งโหลด
ขาตั้งโหลดนะ
สำหรับรถโหลดนะ
รถโหลดชุบ
ชุบ
ราคาตัวนี้อยู่ที่
250
250 บาทโอเค เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องไอ้สเต็ปเครื่องคันนี้ว่าเขาทำอะไรมาบ้าง เครื่องทำอะไรมาบ้าง
เดี๋ยวยังไม่บอกไปก่อนครับเดี๋ยวเราดู EP หน้าดีกว่า
หมกอีกแล้ว
โคตรหมกเลยคันนี้บอกจริงแต่ว่า
เราดู EP หน้าดีกว่า
เอาเราคือเรามาดูทรงคันนี้ว่าเขาโหลดหน้าเท่าไหร่อะ เขาโหลดหน้าคันนี้
โหลดหน้า2 นิ้ว
หน้า2 นิ้วนะดูความเตี้ย เราคือเอารถลง คือรถมันเตี้ยมากเลยนะ หน้า2 นิ้วหลัง
หลัง265
265 ส่งโคตรเตี้ยเลยคือหลายคนถามมากๆว่าให้รีวิวคันนี้ให้ดูหน่อยอ่ะผมมาจัดมาให้แล้ว คือบอกคร่าวๆได้ไหมว่าคันนี้นิดนึงอ่ะเรามีอะไรเราทำอะไรมา
นิดนึง
สักนิดนึงอ่ะ
ก็ มีลูก
มีลูกอ่ะหนึ่งมีลูกแล้วแล้วรอชม EP ต่อไปนะว่าจะทำอะไรบ้างเพราะว่าจะไปจับ GPS คันนี้ว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่ แล้ว อยากฟังเสียงเครื่องก่อนไหมเดี๋ยวผมจะให้เขาสตาร์ทรถเอาตั้ง
หมกหมก X Max ตามไม่ทัน
ใช่แม็กเดินมาตามไม่ทัน
X Max เดิมนะ
ไอ้ไม่เดิม
ข้างโอเพ่นน่ะ ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมไปหลัง
เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องนี่ เดินกระแทกพูดแรงเลย
หอบแล้วหอบแล้ว กดเร็วอะฮะกดเร็วอะไม่ได้
อ๋อเดินหอบเดินหอบ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับเดี๋ยวฝาก Facebook หน่อย ฝาก Facebook หน่อย
เฟซบุ๊ก
Facebook ชื่ออะไร
ช้างไทยมหานครครับ
ช้างไทยมหานครใครอย่าลืมติดตามนะครับหรือว่าอยากสอบถามเรื่องการแต่งรถคันนี้อยากให้แต่งรถสภาพแบบไหนแบบเนี้ยแบบนี้คือใช้งบประมาณเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวทักเฟซคนนี้ไม่ได้เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ติดตามกระตำ